ไหว้เทพกับไหว้พุทธรูปต่างกันยังไงก็ไม่ต่างเลย ถ้ามึงไหว้เทพอ้อนวอนขอร้องไหว้พุทธรูปก็อ้อนวอนขอร้องไม่ได้ต่างกันเลย แต่ถ้ามึงไหว้พุทธรูปเพื่อระลึกนึกถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า ระลึกนึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ระลึกถึงพุทธคุณคือคุณงามความดีที่พระองค์มีเมตตาในการสอนธรรมะแก่มึง เนี่ยต่างเลย ต่างเลยอันนี้ต่างเลยนี่คือการกราบพุทธรูปอย่างถูกต้อง แต่ถ้ามึงกราบพุทธรูปด้วยการอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาขอหวยขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรหมดหนี้หมดสินมีชีวิตที่ดีรุ่งเรืองอันนี้มึงผิดเลย กราบผิด ไม่ต่างจากการกราบเทพเทวาบนบานศาลกล่าว กราบให้ถูกนะ มึงจะมีชีวิตอยู่อย่างถูกต้องมีสติสัมปชัญญะมีสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง อย่ากราบส่งสี่สุ่มห้าอย่าไปเที่ยวอ้อนวอนขอร้องเทพเทวา ถ้าทำอย่างนั้นก็ไม่ต่างกันพอกัน